บอกกับฉันได้ไหมจะเป็นไปได้หรือเปล่า
บอกว่าความรักเรานั้นยังมีสิทธิ์จะเดินต่อไหม
บอกเธอบอกกับฉันควรตั้งความหวังไปถึงเมื่อไหร
เมื่อไร บอกเธอบอกว่าจะยังไง
อย่าปล่อยให้ฉันหนักใจอย่างนี้
ฉันไม่รู้ว่าที่เธอนั้นหายไปไม่โทรมา
เธอกำลังเจอปัญหามากมายอะไรข้างในจิตใจหรือเปล่า
หรือว่าเธอกังวลกับความรักของเรา วนอยู่ตรงที่เก่า แต่ไม่ใช่สีเทา บอกกับฉันได้ไหม จะเป็นไปได้หรือเปล่า
บอกว่าความรักเรานั้นยังมีสิทธิ์จะเดินต่อไหม
บอกเธอบอกกับฉันควรตั้งความหวังไปถึงเมื่อไร
บอกเธอบอกว่าจะยังไง
อย่าปล่อยให้ฉันหนักใจอย่างนี้